โอ้โห ใส่บาตรเสร็จนะครับมาเล่นดื้อๆๆสองคน นี่นี่ดู เฮ้ยเหยียบ อืม เหยียบเล่นนั่นเล่นนี่ฮะบัวบาน หืมหืมหืม หืม หืมหืม ชื่นใจจะเอามือไป เล่นตรงนั้นนะครับตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ อยากให้รู้ว่า เอ่อ โดนแกล้งโดนอะไรอยู่เงี้ยนะ หิวแล้วตื่นมาก็หิวโลด หายังไม่ให้กินแน่ อืม อืม เมื่อคืนนะกินสับปะรดเกลี้ยงเลย อ้าว ยังมีอึออกมาอีกลูก หืม อึหนูมีอีกเหรอ กินแล้วก็อึครับกินแล้วก็อึ เมื่อเช้าก็ใส่บาตรไป เล่นเชือกไปนะเออ โอ้ เฮ้ย ดู ความสามารถพิเศษในการทำเสียงดังนี่ ต้องยกให้สองพี่น้องนี่เลยนะ ฮึบ โอ้โห นอนเล่นเลยฮะ สบายใจ อืม เรื่องเสียงดังนี่ขอให้บอกครับ อยากได้ดังแบบไหนเบาบานจัดให้ครับ เอาเป็นจังหวะดนตรีก็ได้นะ นี่ ไม่มีเพื่อนนี่ก็เล่นกับเชือกครับ ดึงนั่นดึงนี่เล่นนะฮะ เอ่อไลฟ์สดไม่ได้นะครับวิดีโอ ไลฟ์สด ไม่ได้นะครับทำให้ ช้ามากเลย อืม อืม ตาม มา อืม อืมอืมไอ้อ้วน แหมเห็นนักเลงเหลือเกินไปวิ่งเล่น ซ่าเหลือเกินครับอยู่ข้างนอกนี่หงอยเลยนะเราอ่ะ อืมอืม อยู่ข้างนอกนี่ซ่าเหลือเกินนะ อืม เช็ค ลูกท่าโกงดักเลย เอฟซีเบิ่งดากบัวบานนะครับ ดากงอนบ่ โอ้ หมาลูกอยากไปเล่นไป อืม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  อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม ใช่ สิพังประตูออกไปเล่นกันนะ สิพังประตูออกไปเล่นกันนะ อืม พญานิงย่างตัดหนาเลยเท่ หูจักนักเลงบัวบานมาเนี่ย นั่นน่ะ หญิงชื่นก็มา เออ มันหน่วงหูลูก มันหน่วงหูเจ้าบ่ได้หน่วงหูข่อยเด้อ อืม พี่บุญหลายกำลังตื่น เอ้า มื้อนี้สิไปเล่นกีฬาวะ บัวบานสงสัยชุดนอนบ่ได้ซัก เอฟซีเบิ่ง มื้อนี้บักจอยสิไปเล่นกีฬาครับ ชุดนอนบ่ได้ซักครับพี่น้อง
อืม
ชุดนอนบ่ได้ซักบ่เพี้ยน
เอา ชุดนอน
อืม
นั่นนั่น
อ่า เบิดมื้อดังเบิดมื้อเนาะ
คือบ่มัด
มัดละ โอ้ มาไหนแล้ว เสียงดังเนี่ย เออ โอ้ยบักขี้ดื้อเอ้ย กูว่ากูดื้อแล้วมึงดื้อกูอีกนะบาน พี่หลายอย่ามายุ่งขอร้อง อย่ามายุ่ง ข้อยสิเฮ็ดเล่นดนตรี มีดนตรีในหัวใจ อืม เออปล่อยเออบอกผู้ใดว่าปล่อย บอกผิดคนแล้ว อันนี้บัวบานเด้ รู้จักไหมบัวบาน โอ้ย เขาสิว่าสำคัญติ วันนี้วันที่หนึ่งนะ อย่าลืมไปดูเรื่องจริงผ่านจอ สี่ทุ่ม สามสิบนาที เอฟ ซี รอดูโอ้โหแย่งเอาแล้วอือหือบ่ให้นะบ่ให้นะบานบ่ให้นะ เอามานี่เอามานี่เอามานี่ บานบ่ให้นะบานบ่ให้นะมีหยังบ่ล่ะ บานบ่ให้นะเออพี่บ่ไล่สู้ได้บ่ กัดเลยกัดเลยนี่ตีขาไปหลายเลย โอ้จะมึนแท้จะไม่แม่นมึนแท้ ดีเขาบ่ปล่อยให้อันนี้ผู้เดียวเนาะนี่เตะเลยมันใช้ไปหลาย นี่เออเออเตะเลยนะเออ เออบอกผู้ใด อิหยังบานบาน อืม อืมอืม เจ้าอย่าหาเรื่องข่อยนะพี่หลาย ข่อยเตะเจ้าอีหลีเด้นี่เอาข่อยมา เอาข่อยมาเดี๋ยวนี้เลย จับขาเจ้าโยนกระเด็นเด้ อืมมันโกงด่า เอฟ ซี เบิ่งแล้ว โอ้โห เอฟ ซี ครับบัวบานโกรธครับอือหือ เออ เออเตะเลยนะมันใส่นะ เออเตะเลยนะเออเตะพี่หลายนะเออ เออเตะพี่หลายนะ อืมล็อกไว้แล้ว <laughs> โอ้ยดังเลยดูพี่น้องตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ อืมนักเลงนะเป็นไง นักเลงวะ เป็นไรอะจีนะ อืม เอ้ยเขียนให้ไปหลายเถอะวะ มาอาจมาเฮ็ดอันนี้กัน เอามานี่ เอาบัวบานมา บ่ยอมครับ คุณน่าชื่นก็เฮ็ดโอ้โห โยนดินใส่พี่หลายเลย อืมโยนใส่คนกันได้วะอหย่างว่าเล่นอยู่ดีๆมันแย่งกัน ปัดเหนียวเลย อืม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  เตะ เลยเห็นไหมเตะ เลย อืม อือหือ เอา ตีเลย ตีกัน ไม่ ปล่อยเอาบ้านออกไป ปล่อยบ้านออกไป ปล่อยลาออกไป แต่มึงยอมใส่อะไร นะครับอ้วนวะ อยากออกไปอยากออกไปปล่อยออกไปที่นี่ ไม่อยากอยู่ในนี่ ไปบ้านออกไปที่นี่ อืม อืม อืมเอามาหาโยนลงโยนเหรียญนะลูก อืม อืมเอาคิวคิดดีเอ้ย ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อืมอืมอืม สวัสดีครับ